หน่วยชุมชนของเรา สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยชุมชนของเรา สำหรับวันนี้ครูอ้อมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพในชุมชนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูอ้อมมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ชุมชนที่ฉันอยู่ มีคุณครูคอยสอนหนังสือ ป่วยไข้ก็ไปรักษา กับคุณหมอและพยาบาล ทหารและตำรวจ คอยดูแลความปลอดภัย ชาวนาและชาวไร่ ปลูกพืชผลให้เรากิน ชุมชนที่ฉันอยู่ มีคุณครูคอยสอนหนังสือ ป่วยไข้ก็ไปรักษา กับคุณหมอและพยาบาล ทหารและตำรวจ คอยดูแลความปลอดภัย ชาวนาและชาวไร่ ปลูกพืชผลให้เรากิน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ร้องเพลงและขยับร่างกายตามเพลงกันหรือเปล่า ค่ะ สำหรับวันนี้ครูอ้อมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพในชุมชนกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
อาชีพในชุมชนนะคะเด็กๆ ก็จะมีอาชีพช่างตัดผม ช่างไม้ พยาบาล ทหาร ตำรวจ คุณครู พ่อค้า แม่ค้า และอาชีพชาวนาค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพในชุมชนกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ครูอ้อมก็ยังมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
มีเกมมาให้เล่นด้วยค่ะ นั่นก็คือเกมทายอาชีพและหน้าที่จากคำใบ้ เกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ โดยพี่จะจับเวลา สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งขับเครื่องบินรับผู้โดยสารตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ กัปตัน หรือคนขับเครื่องบินค่ะ ข้อที่สอง ตรวจรักษาคนไข้ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ หมอ ข้อที่สาม ต่อสู้ศัตรูป้องกันประเทศตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ ทหาร ข้อที่สี่ ปลูกข้าวทำนาตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ ชาวนา ข้อที่ห้า ไล่จับผู้ร้ายที่กระทำความผิดตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะตำรวจ ข้อที่หกทำสวนปลูกผักผลไม้ตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะชาวสวน ข้อที่เจ็ดดับเพลิงเมื่อเกิดไฟไหม้ในสถานที่ต่างๆตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะนักดับเพลิง ข้อที่แปดสอนหนังสือให้นักเรียนตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะคุณครู ข้อที่เก้าว่าความให้ลูกความขึ้นศาลตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะทนายความ ข้อที่สิบรับส่งจดหมายพัสดุตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะบุรุษไปรษณีย์
ค่ะ เกมก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆตอบคำถามกันได้ไหมเอ่ย วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพในชุมชนกันไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีอาชีพช่างตัดผม ช่างไม้ พยาบาล ทหาร ตำรวจ คุณครู พ่อค้า แม่ค้า และอาชีพชาวนาค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ครูอ้อมฝากให้ เด็กๆก่อนออกจากนอกบ้านอย่าลืมสวมแมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ ไว้มาพบกับครูอ้อมใหม่ ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ